นักอาชญาวิทยาอ่านพฤติกรรมนิ่มแม่ของน้องต่อยังมีพิรุธ จากคำสารภาพของนิ่มแม่ของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่ยอมรับว่าที่ผ่านมาโกหกแต่วันนี้พูดจริงนำลูกไปโยนทิ้งที่คลองท่อติดกับแม่น้ำท่าจีน ทว่าทั้งหมดเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของแม่เด็กวัยแปดเดือนคนเดียวขณะนี้ยังไม่มีพยานคนอื่นและยังไม่พบหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่า เด็กเคยอยู่ตรงนั้นเช่นเสื้อผ้าคราบเลือดทำให้นักอาชญาวิทยาอ่านพฤติกรรมและคำให้การของแม่เป็นไปได้ว่าคำให้การของเธออาจจะไม่จริง ดอกเตอร์ตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่า มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แม่โกหกและปุ่มหลังของแม่อาจจะทำให้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเธอตื่นตัวมากกว่าคนปกติ ผลการตรวจทางจิตเวชของแม่เด็กแปดเดือนไม่มีความผิดปกติทางจิตอาจจะหมายถึงไม่มีความผิดปกติรุนแรงโรคจิตเภทหรือมีอาการไบโพลาร์แต่อาจจะมีนิสัยโกหกเพราะมาจากการเลี้ยงดูที่เติบโตมาการโกหกอาจทำให้ไม่ถูกรังแกไม่ถูกกลั่นแกล้งไม่ถูกลงโทษไม่ถูกทำร้ายร่างกาย นักอาชญาวิทยาบอกอีกว่าจากการให้สัมภาษณ์ชีวิตของแม่เด็กแปดเดือนถูกบูลลี่กลั่นแกล้งมาตั้งแต่เด็กๆที่บ้านมีฐานะยากจนและทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนหนึ่งกลายเป็นคนที่ไม่พูดความจริงไม่เป็นตัวเองไม่มีที่พึ่งไม่มีคนที่ไว้ใจให้ปรึกษาเรื่องราวต่างๆ แม้จะมีการตั้งข้อหากับแม่เด็กวัยแปดเดือนประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตแต่ยังไม่พบประจักษ์พยานอาจารย์ตรินจึงยังไม่อยากให้ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งกรณีที่เด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตทางคดีจำเป็นต้องรู้ช่วงเวลาที่เด็กเสียชีวิตเพื่อแจ้งข้อหาให้ชัดเจนรวมทั้งข้อหาซ่อนเร้นทำลายศพ ตำรวจต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าอำพรางศพด้วยวิธีใดและไม่สามารถอาศัยคำให้การของนิ่มเพียงคนเดียวต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมควบคู่กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ผลจับเท็จพ่อแม่น้องต่อพบพิรุธหนึ่งคน จากกรณีการหายตัวปริศนาของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน เป็นเวลากว่าเดือนกว่าแล้วยังไม่พบตัว ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่น้องต่อรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนนำลูกทิ้งลงแม่น้ำล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเปิดเผยว่าผลเครื่องจับเท็จอย่างเป็นทางการ ยังไม่ได้ออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เบื้องต้นหากได้ผลที่สมบูรณ์แล้วจะมีการประชุมวิเคราะห์กับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญและพนักงานสอบสวน ทั้งนี้มีรายงานว่าพ้นจากเครื่องจับเท็จอย่างไม่เป็นทางการเบื้องต้นพบว่าพุทธและนิ่มพ่อแม่ของน้องต่อมีหนึ่งคนที่เส้นกราฟของการตอบคำถามผิดปกติซึ่งคำถามก็ เป็นการถามซ้ำหลายครั้งแต่ทั้งหมดอยู่ระหว่างให้ผู้เชี่ยวชาญ เข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง ย้อนพิรุธลุงแจ้พูดไว้ปมมีสัมพันธ์นิ่มแม่น้องต่อ ไม่เชื่อเป็นพ่อเด็กลั่นป้องกันทุกครั้ง จากข่าวที่สังคมกำลังให้ความสนใจกรณีของน้องต่อเด็กวัยแปดเดือนที่หายตัวไป ซึ่งล่าสุดนิ่มแม่น้องต่อรับสารภาพว่าเป็นคนนำลูกทิ้งลงแม่น้ำเอง ในขณะที่ล่าสุดก่อนที่ผลดีเอ็นเอจะออกมาว่าน้องต่อไม่ใช่ลูกของนายพุทธสามีของนิ่มแต่เป็นลูกของลุงแจ้เพื่อนคนสนิทของพ่อของนิ่มทำให้เรื่องนี้เริ่มจะซับซ้อนขึ้นขณะที่การติดตามหาตัวน้องต่อยังคงดำเนินต่อไป ก่อนหน้านี้ทางรายการข่าวช่องวัน สามสิบเอ็ด รายงานว่าจากการตรวจสอบคำสัมภาษณ์ของลุงแจ้พบว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อสามสำนักแต่มีคำพูดที่ไม่ตรงกันโดยบอกกับสื่อหนึ่งว่าเคยพาแม่เด็กไปเข้ารีสอร์ทสองครั้งแต่มีสัมพันธ์กันครั้งเดียว แต่ไปพูดกับสื่อที่สองว่ามีสัมพันธ์กันสองครั้งและสัมภาษณ์กับสื่อที่สามว่ามีสัมพันธ์กับแม่เด็ก หนึ่งถึงสอง ครั้งโดยแจ้งกับสื่ออื่นๆว่าไม่เคยมีความสัมพันธ์กับแม่เด็ก ต่อมาข่าวช่องวันพูดคุยกับลุงแจ้ล่าสุดลุงแจ้ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนางสาวนิ่มจริงทั้งหมดสามครั้งก่อนท้องหนึ่งครั้งหลังจากท้องสองครั้งมีความสัมพันธ์กันในช่วงปี หกห้า ครั้งแรกที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอีกสองครั้งที่บ้านพ่อของนิ่มแล้วภายหลังสามีนิ่มจับได้จึงไม่ได้มีความสัมพันธ์กันอีกแต่ก็ยังคงไปรับไปส่งหากพ่อของนิ่มขอความช่วยเหลือมา ลุงแจ้เผยอีกว่าก่อนจะมีความสัมพันธ์กันทุกครั้งฝ่ายหญิงจะส่งข้อความมาชักชวนแต่ยืนยันว่ามีการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเชื่อว่าเด็กที่หายไปไม่ใช่ลูกของตนส่วนสาเหตุที่ฝ่ายหญิงยอมมีอะไรด้วยอาจเป็นเพราะอยากตอบแทนที่ตนคอยช่วยเหลือครอบครัวหลายอย่างพาพ่อไปทำธุระพาแม่ติดเตียงไปทำกายภาพบำบัด หานมให้ลูกของฝ่ายหญิงพร้อมย้ำว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็ก ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก อีซอขยี้ข่าวสองระบุว่าลุงแจ้ขอไม่ยอมรับผลตรวจ ดี เอ็น เอ และทำใจไม่ได้ที่น้องต่อเป็นลูกตัวเองกับนิ่ม ล่าสุด ตอนนี้ ทนายเดชาวิเคราะห์คดีน้องต่อคำให้การรับสารภาพอย่างเดียวไม่พอ โทษสูงถึงประหารชีวิต เรียกว่าข่าวนี้เป็นกรณีที่สังคมให้ความสนใจและจับตามองเป็นอย่างมาก ที่จะติดตามความคืบหน้าของคดีของน้องต่อที่หายไปล่าสุด ที่ครอบครัวกำลังเร่งตามหา ซึ่งล่าสุดนิ่มแม่น้องต่อได้รับสารภาพกับทางบิ๊กโจ๊กว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงในแม่น้ำ โดยอ้างว่าน้องร้องไห้ อุ้มแล้วตกลงพื้นแล้วนิ่งไป อีกทั้งผลของเครื่องจับเท็จก็พบว่านางสาวนิ่มให้การเท็จทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสอดรับกับโรงพยาบาลตำรวจที่ตรวจสุขภาพจิตของนางสาวนิ่มไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด ทนายเดชาได้โพสต์ถึงคดีน้องต่อโดยมีการวิเคราะห์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ว่า ตำรวจไทยเก่งเค้นจนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าฆ่าลูกตัวเอง แต่คำรับสารภาพอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ จะต้องมีศพมายืนยันว่าเด็กได้ถึงแก่ความตายแล้ว จึงจะแจ้งข้อหาได้ เพราะคำรับสารภาพยังสามารถที่จะกลับคำให้การในชั้นศาลได้ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนจะต้องไปสืบหาและค้นหาศพมาประกอบสำนวน ส่วนการตายของเด็กยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความประมาทหรือเจตนา คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไปครับ เพราะผลทางกฎหมายต่างกัน ถ้าประมาทมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน สิบ ปี แต่ถ้าเป็นการฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา มีโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ทั้งนี้ยังมีการวิเคราะห์คดีน้องต่อเพิ่มเติมว่า นิ่มรับสารภาพเอาลูกไปโยนทิ้งลงแม่น้ำ คำรับสารภาพเป็นเพียงพยานบอกเล่าไม่เพียงพอที่จะรับฟังลงโทษในคดีที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต และที่สำคัญ เธอโกหกมาตั้งหลายครั้ง ดังนั้นตำรวจอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของเธอนะครับ แต่ต้องหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ จึงจะแจ้งข้อหาได้ มิฉะนั้นอาจหน้าแตกในภายหลังได้ ถ้าปรากฏว่าเด็กยังไม่ตาย ฟังทนายเดชาวิเคราะห์พยานหลักฐานและข้อกฎหมายตำรวจยังมีงานต้องทำอีกคือ ต้องหาศพให้เจอ และพิสูจน์สาเหตุการตาย พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเด็กเป็นอะไรตาย เกิดจากความประมาท หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย หรือเกิดจากเจตนาทำร้าย หรือเกิดจากเจตนาฆ่า หรือสำคัญผิด คิดว่าเด็กตาย เลยเอาไปโยนทิ้งกลัวความผิด อาจจะมีความผิดแค่เคลื่อนย้ายศพเท่านั้นเองบิ๊กโจ๊กเตรียมยุติค้นหาน้องต่อ เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องนิ่ม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยความคืบหน้าคดีแม่เด็กชายวัยแปดเดือน ที่โยนลูกทิ้ง ในพื้นที่สภ.บางหลวง จังหวัดนครปฐมว่า ขณะนี้ผ่านมากว่าเดือนกว่า เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานยังคงเร่งค้นหาร่างเด็กชายวัยแปดเดือน ครบทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง แต่ขณะนี้ยังไม่พบร่าง ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเด็กชายมีรูปร่างเล็กอาจจะถูกสัตว์ในคลองดังกล่าว กัดกินร่างไปแล้ว ซึ่งจะหารือกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอีกครั้ง เพื่อยุติการปฏิบัติการค้นหาและเร่งสรุปสำนวน การสอบสวนส่งฟ้องแม่เด็ก คาดจะมีการแถลงปิดคดีดังกล่าว เร็วๆนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่า แม้ว่าขณะนี้ยังไม่พบร่างเด็กชายวัยแปดเดือน แต่พนักงานสอบสวนจะต้องทำสำนวนให้ครบถ้วนรอบคอบ รัดกุมทุกประเด็น โดยสั่งการไปยังสภ.บางหลวงให้เรียกสอบปากคำแม่ของเด็กเพิ่มเติม ในบางประเด็นที่ยังสงสัย ขณะนี้ได้หารือกับอัยการ เพื่อส่งสำนวนไว้แล้ว ส่วนตัวเชื่อมาโดยตลอดว่าแม่เด็กรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำเพียงคนเดียว โดยก่อนหน้านี้มีการนำเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งการประมวลผลเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าแม่เด็กโกหก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนายพอสามีแม่เด็กให้การตามความเป็นจริง ส่วนสาเหตุที่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายพอสามีแม่เด็กในข้อหาค้ามนุษย์เนื่องจากพฤติการของนายพอยังไม่เข้าข่าย เนื่องจากการที่ให้แม่เด็กวัยแปดเดือนไปขายบริการได้เงินมาเพียง สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อครั้ง ซึ่งเงินที่ได้นำมาใช้จ่ายในครอบครัวไม่ได้ทำเป็นขบวนการแต่อย่าง